นี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้ของโบราณน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
คุณโพวันนี้ทุกวันนี้พี่ซ้อมอะไรบ้างครับ อ่า ทุกวันนี้ก็ก็ คือผมจะบอกอะไรให้เว้ย อ่า <laughs> คือผมเนี่ย คำว่าซ้อมคำว่าซ้อมอะแม่งคืออะไร คือคือความเข้าใจของผมเนี่ย คือคำว่าซ้อมคือ คำว่าซ้อมเนี่ยคือ เราไม่คล่องอะไรแล้วก็เล่นเล่นซ้ำให้คล่องถูกปะ นึกออกไหมอ่าคำว่าซ้อมเนี่ยคืออะไร มันคืออันนั้น ที่ผมเข้าใจอ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นถ้าสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ผมไม่เคยซ้อมเลยเว้ย นึกออกปะผมไม่เคยซ้อมเลยแต่ผมเล่นกีตาร์บ่อย ผมเล่นกีตาร์บ่อย เวลาผมนั่งเนี่ย ผมต้องหยิบกีตาร์แหละ อย่างเงี้ยแล้วก็ มาอะไรก็ได้ที่รู้สึกผมอยากจะได้ยินอ่ะ ผมอยากได้ยินอะไรจากกีตาร์ตัวนี้ นึกออกปะเอ้ยผมได้รู้สึกอยากได้ยินอยากได้ยินแบบกีตาร์แบบจอร์จเบนสันแจ๊สผมก็จะหยิบ hollow ผมมาแล้วก็ อะไรก็แล้วแล้วแต่หรือว่าผมนี่ผมอยากจะแบบ โอ้ผมอยากจะได้ยิน Delta blues อะมา เออนี่ผมจะได้ยินสไลด์ผมเอาสไลด์มาเล่น ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องซ้อมอะไร หรือรู้สึกผมได้อยากได้ยินคน ผมอยากได้ยินคนร้องเพลงโฟล์กป๊อปป๊อป ผมก็หยิบกีตาร์มาแล้วก็ When you're down and trouble and you need some love and care อย่างเงี้ย มันก็แค่นั้น แต่ผมเนี่ยกีตาร์เนี่ยอยู่กับตัวผมบ่อยมาก แม้กระทั่งตอนที่ สมัยเด็กๆอ่ะ คือมันจะมีโทรศัพท์บ้านถูกป่ะ ทุกครั้งที่เพื่อนโทรมาเนี่ย มันจะบอกผมตลอดเลยเบนเล่นกีตาร์ตลอดเวลาเลยเหรอซ้อมกีตาร์ตลอดเวลาเลยวะ เพราะว่า feel มันก็จะเป็นเงี้ยแล้วก็ ก็ดีด แล้วก็หยิบคุยคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้เล่นกีตาร์อย่างเดียวเว้ยเราเล่น PlayStation อยู่เว้ย <laughs> โหว่าเวลาแบบเปิดมาฟี่กำลังโหลดนึกออกป่ะทุกคนจะ moment เพย์หนึ่งอ่ะ แม่งจะโหลดติดบ้างไม่ติดบ้างอ่ะผมก็หยิบกีตาร์มาแล้วก็ แล้วก็ เออแล้วก็หันไปอีกทีนึงร้องเพลงอะไรสักครึ่งเพลงหรือเพลงอ่ะโหลดเสร็จละ แล้วก็มาเล่น แล้วก็วางแล้วก็มาแล้วก็อ่ะมาอันนี้ แล้วก็ไปแล้วกีตาร์ก็จะวางอยู่บนบนที่นอนอ่ะแล้วก็แล้วก็เล่น เล่นไปถ้าช่วงโหลดนานๆหรือว่าช่วง ช่วงเปลี่ยนแผ่นเกมอีก ผมก็จะหยิบมาเล่นดีด นึกออกไหม อ่ะถ้าเกิดอ่ะเล่นเกมเสร็จหรืออาจจะเป็นช่วงแบบ เอ่อ ช่วงรออะไรบางอย่างหรืออะไรก็ได้ก็ได้อ่ะ ผมก็จะหยิบกีตาร์มาเพราะกีตาร์มันก็จะหยุด standby ตลอดฉะนั้น คือผมจะเล่นกีตาร์แบบเนี้ยคือคือมันคือการซ้อมจริงๆมันคือการซ้อมนะมันก็คือการซ้อมเหมือนกันนะผมว่ามันน่าจะเป็นการซ้อมเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ซ้อมเหมือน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 ที่ทุกคนซ้อมหรือว่าที่คนเข้าใจว่าการซ้อมคือต้องซีเรียสแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย การที่ซ้อมของผมเนี่ยหรือคำว่าดีดกีตาร์มาแล้วซีเรียสเนี่ยผมซีเรียสแค่ตอนแกะเพลงเท่านั้นเอง แค่นั้นเองแกะเพลงแล้วเข้าใจมันว่ากูจะเล่นมันยังไง ก็คือหมายถึงว่ามันมาแบบเนี้ย กูไม่เล่นแบบมันหรอกเพราะกูจำกูจำไม่ได้ถ้าผมจำนี่ผมกากทันทีเลยจริงๆ ถ้าผมจำนี่ผมจะเป็นคนกากทันทีเลย เล่นเล่นกากมาก ผมจะดูทั้งนี้ทำยังไงผมจะเล่นเพลงนี้โดยที่ผมไม่ต้องจำ อะไรเนี่ยผมก็จะเอาคำเด็ดๆมันหรือว่าเอาเอาหัวเด็ดๆมันประมาณนี้แล้วจากนั้น รายละเอียดย่อยผมก็จะสุยอย่างเดียวเออแล้วก็นี่ปุ๊บแล้วสุยแล้วทีนี้พอเราทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะเปลี่ยนยังไงให้มันเหมาะเปลี่ยนจังหวะยังไงดีเฮ้ยเล่นแบบนี้หรือว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย ฉะนั้นผมมันมันมันเหมือนผมไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะ ทุกวันนี้ซ้อมอะไรก็ยังทำเหมือนตอนเด็กเลยก็คือ อยากได้ยินอะไรแต่แค่ว่าโอเคตอนนี้เรา เราสอนด้วยใช่ไหมเราพอสอนปุ๊บมันถูกบังคับให้เราต้องหยิบกีตาร์มาเล่นด้วย อ่า อย่างเรา ซ่อมกีตาร์ set up หรือว่าเนี่ยอย่างอย่างประกอบทำ custom หรือว่าทำวงจร custom เราก็ต้องมา test มาดีด คือมันก็ต้องลองเล่นน่ะ เราก็ต้องเล่นว่าเฮ้ยเค้นออกไหมวะ มันอย่างนี้มันดีดอย่างนี้แล้วจะออกไหมวะสลับสติ๊กเกอร์แล้วสติ๊กเกอร์แม่งชัดยังวะ เออไม่ชัดแม่งก็ต้องแบบไขใหม่แล้วก็บัดกรีเปลี่ยนตรงนี้เว้ย เฮ้ยสายอันนี้นะขันตรงนี้ขึ้นหน่อยวะอะไรเงี้ยมันก็จะต้องเงี้ยมันก็มาลองเล่นมันมันจะเป็นแบบนี้มันก็มันก็ถูกบังคับให้เล่น แล้ว กลางคืน วันที่ไม่เล่นก็ต้องก็ต้องเล่นอีกแม่งต้องเล่นเล่นเล่นเยอะเลยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็คือการเล่นดนตรีอะไรเงี้ยที่เขาจ้างเล่นอะไรเงี้ย มันก็กลายว่าถ้าถามว่าชั่วโมงชั่วโมงที่ผมเล่นกีตาร์เนี่ยเยอะเยอะ ที่กีตาร์มันอยู่กับตัวเนี่ยเยอะเยอะเลยแหละ เยอะเลยเพราะว่าผมกระโดดเข้ามาอยู่กับมันตลอดแล้วก็ให้มันอยู่รอบข้างผมตลอด อ่าเพราะผมอยากให้มันอยู่รอบข้างแล้วผมก็อยากจะยินเอ๊ะ แหม โอ เอ็ม นี่ดีจังเลยนะเสียงเพราะจังเลย วะเบื่อแล้วแล้วผมก็ไปเอา ดี ยี่สิบแปด มาแล้วก็ นึกออกปะ ถ้า ถ้าช่วงไหนผมเบื่อก็ก็ก็วางก็กูก็ไปเล่น PlayStation ห้า หรือว่า อะไรก็ได้หรือจะไป ทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่แค่ว่าสุดท้ายพอมันต้องเคลียร์งาน ให้ลูกค้าหรืออะไรมันก็จะวนกลับมาเล่นอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันก็เล่นบ่อย แต่นี้มันมันจะเรียกว่าซ้อมไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ